นวดดีๆนวดดีๆนวดดีๆอย่าอู้อย่าเพิ่งง่วง เวลาลูกค้าหลับอ่ะ อย่าแอบหยุดนะหมอนวดนะ เวลาลูกค้าหลับอย่าแอบอู้นะ ดูสิ นวดไปง่วงไป ตามภาษาหมอนวดทั่วไป นวดไปนวดไป นวดดีได้ติปดีนะลูก จะนวดได้นานสักแค่ไหน หมอนวดคนเนี้ย นวดไปนวดไปแล้วชอบจะหลับ หาที่เหมาะๆละนวดแป๊บเดียว นวดไปนวดไป เอ้า อะไรอ่ะ แค่นี้เอง ว่าแล้วหมอนวดคนเนี้ย นวดนิดๆหน่อยๆหลับละ อู้ละ หลับละ นวดให้แม่แป๊บๆครับ กบน้อยสวัสดีครับ ใช่ไหมลูก เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวแม่ไปทำงานละ กบน้อยวันนี้โดนแม่ดุ โดนแม่ดูแต่เช้าใช่ไหม พยายามที่จะเปิดประตูเข้าไปในห้องหลังบ้าน แม่มีปลาอยู่หลังบ้านนะอยากจะเข้าไปกิน พยายามเปิดประตูพยายามจะแบบ ตะกุยประตูออก อ่ะนอนแม่ปล่อยให้นอนนะครับ ไม่ดุแล้วครับ เป็นเด็กดีครับ สวัสดีครับ